Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though.
สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ isuzu คันนี้ซึ่งอยู่แล้วครับ isuzu เหมือนเดิมตามที่ผมพูดทุกคลิปคันนี้เนี่ยจุดพิเศษจะมีหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมที่ที่ทำแล้วไม่เหมือนรถชาวบ้านเขาเท่าไหร่นะคันนี้นี่ก็คือเรื่องทุกคนอาจจะเห็นนะสีแล้วเพราะว่าอู่เราไม่เคยทำสีแบบนี้มาก่อนนะครับคันนี้เป็นสีเทาลัมโบถึงแม้อาจจะไม่ได้เหมือนลัมโบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีความคล้ายอยู่นะแล้วก็ตัวของแชสซีเนี่ยสีส้มหมดเลย <laughs> ไอ้พวกช่วงล่างเนี่ยพวกสีส้มหมดนะคันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาลง detail กันวันนี้รถคันนี้นี่ก็เป็นรถที่ออกแบบใน iPad เหมือนกันนะครับสำหรับรถคันนี้นี่อันนี้คือรถเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้ววันนี้วันที่ผมถ่ายเนี่ยวันที่สี่พฤษภาใช่เปล่า <laughs> อีกวันที่ห้าสินี่วันที่ห้านะครับก็รถก็เตรียมออกแล้วนะสำหรับรถคันนี้เดี๋ยวเราเรารีบรีวิวกันก่อนเลยแล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวแม่นะครับคันนี้ก็จะแต่งชุดแต่งจัดเต็มเลยคันนี้เป็นรถลงดินเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ลงพวกน่าจะลงบ่อดินนะหรือลงดินน่าจะลงดินเฉยๆแหละพวกหินดินทรายอะไรอย่างนี้โอเคเดี๋ยวเราเรามาดูรายละเอียดของตัวกันชนกันก่อนเลยกันชนก็เป็นกันชนชุบโครเมียมเหมือนเดิมครับผมก็เป็นกันชนชุบโครเมียมทั้งหมดเลยกระจังหน้ากระจังหน้าโครเมียมเดิมจากโรงงานอยู่แล้วคิ้วใต้กระจังหน้าก็เป็นแบบชุบโครเมียมส่วนใต้กระจังหน้าเราทำสีเป็นสีไทเทเนียมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ isuzu FXZ สามหกศูนย์นะ แล้วก็ใต้คิ้วที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็ใบมีดที่ปัดน้ำฝนก็เป็นใบมีดแบบดาบนะ นี่ติดเพื่อความสวยงาม ไฟ แอล อี ดี เนี่ยจำนวน สิบสี่ ดวงนะครับผม ไฟ แอล อี ดี บนเก๋งพร้อมป้ายหมายชื่อลูกค้าอยู่ข้างบน คันนี้ก็จะเป็นแบบกันชนยื่นเลี่ยมย้ำสไตล์อู่เราอยู่แล้ว ติดเสาธงนะพร้อมริบบิ้น ขากระจกกับกระจกแบบชุบโครเมียม แก้มข้างเงานะ คันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เมื่อเรามามองดูฝั่งด้านข้างของหัวเก๋งเนี่ย ด้านข้างหัวเก๋งก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นเบ้าบันได เบ้าบันไดเป็นเบ้าบันไดแบบสแตนเลสนะ ก็เป็นสไตล์ของอู่เราในยุคปัจจุบันอยู่แล้วนะ ไฟตรงนี้ก็เป็นไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี เพื่อแบบเวลาคนขับหรือคนนั่งจะขึ้นรถเนี่ยจะได้เห็นบันไดอย่างชัดเจน นี่คิ้วเขาเรียกกาบประตูกาบประตูก็เป็นกาบประตูแบบเงาเหมือนกัน Euro ทรี Super Common Rail FXZ สามหกศูนย์ คันนี้ติดแผ่นสะท้อนแสงเป็นสีขาวนะ ปกติเราจะติดสีเหลืองกันใช่ไหม แต่คันนี้ลองดูแล้ว ถ้าติดสีเหลืองนะ ไม่เข้า <laughs> เลยเป็นสีขาวนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่นี่เป็นแบบเงาสไตล์รถอู่เราที่ออกคันหลังๆจากเนี้ย หลังๆเนี่ยก็จะเป็นพวกซุ้มล้อหรือพวกชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบไม่มีลายแล้วแต่ก่อนเราจะมีพวกแบบลายมีลวดลายออกมานะ อันนี้คือเป็นเรียบเลยให้สมกับสไตล์มินิมอลในยุคปัจจุบันนั่นเองนะสำหรับอันนี้ นี่กระทะล้อคันนี้เป็นกระทะล้อชุบโครเมียมนะดุมล้อสีส้มพร้อมกับยาง Bridgestone Ecopia อาร์ หนึ่งห้าเก้า ขนาดหน้ายาง สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นี่สเปคแม่นแล้วเพราะว่ารีวิวบ่อยมากจริงๆนี่แล้วก็ลองมาดูเห็นไหมเทาสีเทาแลมโบกับสีส้มตัดกันอย่างสุดยอดเลยคันนี้ตัดเฉดกันเลยนะครับโดดเด่นมาเดี๋ยวเราไหนๆมาตรงนี้ละเดี๋ยวเรามาพูดสเปคของตัวกระบะก่อนเลยละกันกระบะคันนี้เนี่ยเป็นกระบะแผงปีเนียมสองเสานะนี่แผงปีเนียมสองเสาความยาวอยู่ที่หกเมตรสามสิบกว้างสองเมตรห้าห้าสูงถ้าจำไม่ผิดน่าจะเมตรหกห้าไม่ก็เมตรหกเจ็ดนะครับสำหรับรถคันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ก็จะเป็นไซส์นี้อยู่แล้วนะแล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยถังน้ำมันความจุสามร้อยเจ็ดสิบลิตรเดิมจากโรงงานพร้อมติดตะแกรงกันข้ามแบบสแตนเลสเข้าไปนะคันนี้จะเน้นธีมเป็นสีเทาดำนะนี่ลองดูจากพวกลวดลายตรงนี้ได้นี่เห็นไหมส้มหมดเลย <laughs> ส้มแบบส้มจริงๆนะคันนี้นี่บังโคลนอลูมิเนียมอยู่แล้วเดิมจากเราอยู่แล้วนะแล้วก็อ่ะก่อนดูด้านหลังตัวแม่เดี๋ยวเรามาพูดสเปคของตัวพ่วงก่อนเลยแล้วกันตัวพ่วงคันนี้เนี่ยความยาวเนี่ยอยู่ที่หกเมตรแปดสิบอ่าคันนี้ปกติอู่เราจะชินกับเจ็ดเมตรใช่ไหมคันนี้อยู่ที่หกเมตรแปดสิบนะครับผมกว้างสองห้าห้าสูงไม่เมตรหกห้าก็เมตรหกเจ็ดอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะเดี๋ยวมีขึ้นตรงนี้เดี๋ยวลองดูแล้วกันนี่เห็นไหมตัวพ่วงก็แชสซีพวกสีส้มเลยนะแล้วก็กระบะเป็นสีเทานะครับผมโอเคมาดูด้านหลังตัวแม่นี่รถดินแน่นอนตรงนี้ นี่คันนี้ นี่นะครับ ลายเห็นไหม นี่เห็นไหมจะเป็นสีเทาดำตามที่ผมพูดไปเลย ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมกรอบสแตนเลสนะ นี่นะครับ คันนี้ค่อนข้างรู้ลึกนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับลวดลาย เพราะว่าคันนี้ผมเป็นคน ไล่เฉดสีเอง <laughs> ในแอปนะครับ ในใน iPad ใน iPad นะผมออกแบบเองนะคันนี้ นี่ นี่ตัวพ่วงก็เป็นอย่างนี้ตามที่เราดูไป แล้วก็มาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นยางครับผมยางอยู่แล้วมันต้องเป็นยางอยู่แล้ว ยางคันนี้ก็จะเป็นยางยี่ห้อ Double Coil รุ่น อาร์ อาร์ หกแปดศูนย์ ขนาดหน้ายาง สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า พร้อมกับกระทะล้อเป็นจากกระทะล้อชุบโครเมียมบังโคลนอลูมิเนียมนะครับสำหรับ รถคันนี้ นี่ กันข้างสแตนเลสเหมือนกัน นี่ บังโคลนอลูมิเนียมเหมือนเดิมเห็นไหมสีส้มส้มส้มอลาเลยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวคันนี้ลูกค้าเขาลูกค้าเนี่ยเขามีรถ เขาออกรถอยู่ประมาณสี่สี่คันนะครับสี่คันเนี่ยจะมีสีจริงๆญาติเขาก็ออกเหมือนกันญาติญาติเขาน่าจะลงไปก่อนแล้วแหละที่เป็นสีเขียวคันนี้จะเป็นสีเทาลัมโบแล้วก็อีกคันนึงเนี่ย จะเป็นสีน้ำเงินซึ่งน้ำเงินคันนั้นบอกเลย น้ำเงินไม่เท่าไหร่ สีไปจี๊ดๆเนี่ยคือสีแชสซีแชสซีสีเขียวป่านี่ไงรถจอดอยู่นี่เลย <laughs> นี่แต่คันนี้ยังพ่นสีอยู่นะครับแต่พ่นเวลาเวลาเวอร์ชันพ่นเสร็จแล้วสีจะเงาสวยมากเอาจริงๆคันนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันก่อนคันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ นี่อันนี้ครับรถดินแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีตรงนี้ด้วย <laughs> เห็นนะฝาท้ายอันเท่าฝ่ามือผมอะเนี่ย ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับ ลองเทียบสิมันเท่าไหร่ กว้างกว่า iPhone ผมแล้วกันนะผม สิบสี่ Pro Max นะเนี่ยลองเทียบกันเลยนะ นี่ มาด้านหลังตัวแม่เอ้ยด้านหลังตัวพ่วงเนี่ยตัวพ่วงไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยหลังก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันพร้อมที่ติดเกาะพร้อมติดกรอบแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมไฟส่องสว่างแผ่นป้ายทะเบียนนั่นเองเนาะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้วันนี้รถออกนะครับอันนี้น่าจะออกสามพ่วงอ่านะวันนี้จะมี ของคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งที่กำลังเตรียมออกอยู่ลูกค้าเขามาตรวจรถอยู่นะครับตอนนี้ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะด้านข้าง นี่เดี๋ยวเดี๋ยว spoil นี่เห็นสีไหม <laughs> เขียวเขียวสุดยอดมากอันนี้ ด้านหลังตัวแม่ก็เป็นแบบนี้เลย นี่ ลืมบอกไปด้านหลังตัวแม่ก็มี กรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพร้อมไฟส่องสว่างเหมือนกันนะลืมบอกลืมบอก โอเคแล้วเราไปมองดูข้างหลังเอ้ยด้านหน้าด้านข้างตัวพ่วงฝั่งหนึ่ง ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเหมือนกับตัวแม่เมื่อกี้นี้ นี่นะครับ กันข้างเนี่ยกันข้างก็จะเป็นกันข้างสแตนเลสเหมือนเดิมถังลม ก็เป็นถังลมอลูมิเนียมเดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะเพราะ isuzu ก็ให้ถังลมอย่างนี้แบบ อย่างเงี้ยมาดีแล้วเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นสนิมนะครับผมถังลมอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่แล้วก็กล่องเก็บลังเครื่องมือจริงๆตัวลูกก็มีเดี๋ยวเราพาไปดู นี่ตัวลูกก็มีนะ มันตัดกับสีส้มสวยมากเลยเหมือนพวกรถญี่ปุ่นมะสีอย่างเงี้ยเหมือนแบบผมเคยเห็นรถกีก้าคันนึงที่เราเคยรีวิวกัน กันช่วงช่วงประมาณต้นประมาณสิ้นปีที่แล้วอ่ะกีก้าคันนั้นแชสซีก็พ่นสีส้มเหมือนกันนะแต่เห็นพ่นอยู่แค่แบบช่วง ประมาณเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะเนี่ยอยู่จะประมาณนี้แต่คันนี้ก็พ่นเหมือนกันเห็นไหม ส้มแป๋เลยนะครับ โอเคเราลองมาดูกันอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูพวกแบบ ของภายในหัวเก๋งกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะภายในหัวเก๋ง ข้างในหัวเก๋งก้านยกดำอันนี้ก็จะเป็นแบบก้านแบบธรรมดานะครับนี่ เป็นแบบยกยกแบบสองก้านแบบปกติ โอเคเมื่อเราขึ้นมาบนภายในรถกันแล้วเนี่ยภายในรถก็ เป็นอย่างนี้เลยก็เดิมๆครับสไตล์ของ isuzu อยู่แล้วซึ่งรถตัวใหม่เปิดไฟได้ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ภายในก็เป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับภายในพวงมาลัยมีแอร์แบ็กเรียบร้อยตรงนี้กดไฟฉุกเฉินก็จะติดนะครับเหมือนกันอยู่แล้ว เกียร์ก็เกียร์ แซด เอฟ เหมือนเดิมเบรกมือแม่เบรกมือพ่วง แล้วก็การยกน้ำตามที่เราพูดไปกระจกอย่างนี้ เบาะ สามตำแหน่งเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับเบาะเป็นหนังสังเคราะห์นั่นเอง นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับเจ้า DECA สามหกศูนย์คันนี้ซึ่ง ซึ่งจริงๆรถคันนี้เดี๋ยวเรารอดูได้เพราะว่าตอนนี้เท่าที่มีแบบมาแล้วนะครับไม่มีแบบเขาเรียกไงมีออเดอร์มาแล้วเนี่ย คือมีอยู่สี่สีเลยนะครับสี่สีนี่ สี่สีนี่ประมาณ สองสาม เจ้านะครับผมตอนนี้ที่มีซึ่งมีคันนึงเป็นสีฟ้าอ่าไม่ใช่น้ำเงินนี้นะ ฟ้ารอดูได้เร็วๆนี้เป็นรถ มีเป็นเขาต่อสองเขาต่อสองสองพ่วงนะครับเอ้ยสองคันจะมีคันนึงเป็นหาง semi dump อีกคันนึงเป็นพ่วง dump แม่ลูกปกตินี่แหละรอดูได้เร็วๆนี้รับรองว่าแต่งออกมาสวยแน่นอนนะครับสำหรับรถคันนั้นโอเคงั้น สำหรับคลิปนี้เนี่ย คนไหนนะสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นรถดำไม่ดำรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานเอารถเก่ามาทำใหม่อู่เรารับทำหมดนะครับอย่างคันนี้เนี่ยลูกค้าในไปนำไปบรรทุกพวก หินดินทราย คันข้างๆก็เป็นพวกบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนะครับคันนี้คันนี้ก็จะสเปคยาวนิดนึงเห็นไหมดูจากช่วงคอได้รอดูได้เร็วๆนี้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ อ่าแล้วก็ รถเก่าทำใหม่ตอนนี้อู่เรามีรถโลเบสซึ่งไม่รู้ว่าลง renovate รถไปหรือยังนะครับรถโลเบสสีแดงก็คันนั้น ไม่ spoil แล้วกันไปดูไปดูเอาเองถ้าถ้าคลิปลงแล้วนะถ้ายังไม่ลงก็รอต่อไป <laughs> โอเคถ้าคนไหนสนใจเนี่ยติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปหรือแฟนเพจของทางอู่คือเพจหจกอู่ธวัชชัยการช่างหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็สามารถทักมาได้เหมือนกันถ้าคนไหนไม่ไม่สะดวกทักเนี่ยสะดวกโทรมามากกว่าก็โทรได้ที่เบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปเลยหรือจะทักมาใน Facebook ส่วนตัวผมก็ได้เดี๋ยวผมก็ตอบเหมือนกันนะครับตอบเราตอบอยู่สามช่องทางนะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย see you again next time.